สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพามาดูวิธีและขั้นตอนการทำสี ทู เค สีลายรถ Honda Sera คันนี้นะครับ กว่าจะมาเป็นการเพ้นลายสวยๆเงาฉ่ำๆแบบนี้ทำอะไรไปบ้าง ก่อนอื่นก็เอามาลอกสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ขัดนะครับ จริงๆแล้วมีแตกมีมีแตกมีหักด้วย ผมก็เชื่อมแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ตัดต่อมาลงนะครับ ขัดเครื่องเสร็จแล้วก็เอามาขัดมือต่อครับเก็บตามซอกตามมุมให้มันเรียบร้อยครับ พอขัดเสร็จเราก็มาพ่นสีพื้นครับ พ่นสีพื้นเสร็จเรามาโป๊พอโป๊เสร็จก็มาขัด ทำอยู่อย่างนี้สองรอบนะครับ เนี่ย เพราะว่าการโป๊รอบเดียวมันจะไม่เรียบเนียนแน่นอนครับ มันต้องมีรอยตามมงตามมดแล้วมาโป๊เก็บอีกนะครับ แล้วก็มาพ่นพื้นอีกทีนะครับ พ่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จครบทุกชิ้นนะครับพ่นนอกพ่นในนะครับ แล้วก็พ่นสีดำเสร็จ แล้วก็ถึงวิธีการ เพ้นลายแล้วครับ ผมก็จะเอา Honda Sera ตัวใหญ่ๆนะครับ ให้มันเป็นเงา ก่อนนะครับ แล้วก็กั้นลายไปแบบนี้ครับ ลายตามที่เราต้องการเลยนะครับ ชอบลายไหนทำลายนั้นเลยนะครับ ผมก็จะทำลาย คล้ายๆกับลายของเดิมนะครับ แต่ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ คล้ายๆเฉยๆนะ ไม่ได้เหมือนเลยนะครับ ลายที่ผมลอกออกไปนะครับ พอกั้นเสร็จเอากระดาษปิดไว้นะครับ ส่วนที่เราจะไม่พ่นสีเราก็เอากระดาษปิดไว้นะครับ พอมันถึงขั้นตอนพ่นสีผมก็จะพ่น รองพื้นไปเลยนะครับ ทั้งหมดเลยที่จะต้องพ่นสีนะครับ แล้วก็พ่นสีฟ้า แล้วก็กั้น เก็บไว้นะครับ แล้วพ่นสีชมพูแล้วก็กั้นสีฟ้าเก็บไว้แบบนี้ครับ พอลอกออกมาก็จะได้ลายประมาณนี้ครับ นี่ครับ พอเสร็จเราก็จะมาเริ่มเพ้น airbrush กันเลยนะครับ ขั้นตอนการ airbrush ไม่ได้ ถ่ายให้ดูมากมายนะครับ พอ airbrush เสร็จก็จะมาเก็บ ขอบเก็บเงาด้วยเพิ่มเติมด้วยพู่กัน แล้วก็สีอะคริลิกกันน้ำอย่างดีแบบนี้นะครับ เก็บลายทรงลายเส้นเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยค่อยๆใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ สวยงามครับ ถ้าเสร็จแล้ว เราก็จะไปเคลือบกันนะครับ ไป นี่ฮะ อ่ะไปเคลือบกันดีกว่า อ้าวยังอีก เออ อ้าวยังอีก โอเค ครั้งนี้ไปเคลือบปะ วิธีการการเคลือบสีเคลือบเงาเคลือบแลกเกอร์เนี่ยครับ เราต้องโรยๆให้มันรู้ตัวก่อนนะครับ ว่าเราจะเคลือบแล้ว อย่าเพิ่งไปอัดเลยทีเดียวนะครับ พ่นครั้งแรกเนี่ยให้โรยครึ่งรอบแล้วก็ตามด้วยการอัดอีกทีหนึ่งนะครับ เท่ากับเหมือนกับรอบครึ่งอ่ะ เราก็พ่นไปครับนี่ครับเราก็อัดไปให้เงา รอบแรกผ่านไปครับผมพ่นทั้งข้างนอกและด้านในนะสีเคลือบเนี่ยแลกเกอร์เนี่ยเห็นไหมฮะจะเห็นว่าผมเคลือบด้านในด้วย เวลาเซอร์วง service มาเวลานั้นมาจะได้เช็ดล้างง่ายๆนะครับมันจะลื่นมันจะเงานะครับเนียนทุกจุดแน่นอนครับผ่านร้านโอเจริญคัลเลอร์ไม่มีเสียครับ พอเคลือบเสร็จนี่ครับ อ่าแห้งแล้วนะครับอันนี้คือแห้งแล้วก็มาดู ผมเคลือบไปสองรอบนะครับสองรอบครึ่งอ่ะ นี่ครับเงาหูตาแตกแบบนี้เลย เนี่ยพอเสร็จแล้วลายรวมๆก็จะได้ประมาณนี้ครับรถเก่าก็อยากสวยครับรถเก่าก็มีหัวใจครับ Honda Sera นี่ฮะพอเสร็จแล้วเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยอันนี้คือแห้งเซ็ตตัวแล้วนะครับ นี่ครับเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ